หลั่งไหลมาดั่งสายน้ำครับพี่น้อง หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยดั่งสายน้ำครับ โอ้โหนี่ครับ นี่คือภาพความจริงนะพี่น้องภาพความจริงที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยนะครับโอ้โห ว้าดิโทครับ โอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องอย่าหอดปูนครับ วันนี้แตกเรียบร้อยครับ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นที่เมืองไทยครับ What happened ครับโอ้โห ป้าพี่น้อง ด้านแจกพุ้นขาข้ามไปด้วยชาวต่างชาติครับ เดินแทบไม่ได้ครับพี่น้อง ป๊าด วันนี้แตกเรียบร้อยครับ ป๊าดโทษครับ โอ้โห อย่าหอดปูนครับ เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ โอ้โห นี่ครับ พี่น้อง ตอนนี้เข้าไปไม่ได้ครับ ตอนนี้เดินเข้าไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าชาวต่างชาติมาเยอะมากครับ นี่พี่น้องเบิ่งนะครับ Welcome to Thailand ครับ Welcome to Thailand ครับ มาถึงแล้วครับพี่น้องนี่คือสนามบินสุวรรณภูมิครับ เพียงแค่เฮามากะ เต็มไปด้วยชาวต่างชาติเนาะ ทั้งคนไปทั้งคนมาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นด้านเตอร์เนาะหรือว่าด้านล่างครับ เป็นชั้นรถไฟฟ้า Airport Rail Link ครับโอ้โหนี่ครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาอย่างอัปเดตนะครับ มาเบิ่งว่าจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายบอเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง high season เนาะ คลิปนี้ก็เลยตั้งใจมานะครับจะพาพี่น้องมาส้มนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านล่างครับ ด้านล่างหรือว่าด้านเตอร์ครับ ภาษาผู้ไทยฮ้องว่าด้านเตอร์ครับ ขึ้นมาแล้วเฮาก็ไปทางซ้ายครับ อันนี้เป็นด้านล่างครับเป็นพวกร้านค้าร้านขายครับ มาทางนี้ครับ วันนี้จะเป็นยังไงเนาะครับ จะมีชาวต่างชาติมาหลายบ่เนาะครับ ว้าวนี่พี่น้องเบิ่งนะครับ แดงเต็มบอร์ดแล้วครับวันนี้ครับโอ้โหนี่ครับ แดงเต็มบอร์ดเลยครับ โอ้โห มารอบนี้คนก็เยอะเนาะ อันนี้เป็นทางขึ้นครับ โอ้โหพี่น้อง มารอบนี้กะแดงเต็มบอร์ดเลยครับ โอ้โห ไม่คิดว่าจะแดงเต็มบอร์ดเนาะแสดงว่ามื้อนี้กะชาวต่างชาติเพิ่นกลับมาหลายเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ชั้นหนึ่งครับ โอ้โหพี่น้อง ด้านเทิงก็เริ่มมีเสียงแล้วครับ เริ่มมีเสียงอื้ออึงแล้วครับ ป๊าดนี่ครับ ช่วง high season ครับ โอ้โห อันนี้เป็นชั้นหนึ่งครับเป็นชั้นที่จะไปรถสาธารณะครับพวกรถแท็กซี่นะครับ รถเช่านะครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ แต่ด้านนี้เป็นทางขึ้นชั้นสองครับ ด้านพูดกับชั้นสองครับ โอ้โห วันนี้ก็ คาค่ำไปด้วยชาวต่างชาติเนาะมาเที่ยวเมืองไทยครับ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง เพียงแค่หาขึ้นมาก็เริ่มเห็นชาวต่างชาติมาแล้วครับป๊าดนี่ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องมาแล้วครับ เยอะจริงๆครับ ด้านพูนครับเป็นทางออกครับ ปฏิโทครับ ด้านซ้ายมือเป็นขาเข้าครับ อันนี้ก็เป็นทัวร์เอเจนซี่ครับ โอ้โหพี่น้องด้านพูดครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับ ป๊าดนี่ครับด้านซ้ายมือนี่ครับ เยอะจริงๆครับ เอาปฏิสีผ้าพี่น้องไปที่ meeting point นะครับ โอ้โห ช่วง high season นี่คนมาหลายนะพี่น้อง เป็นช่วง high season ครับ อ๋อดีครับยืนเต้นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นทัวร์เอเจนซี่ครับ กาโซนนี้ก็มารอรับญาติเนาะครับ โอ้โห เต็มแล้วครับพี่น้อง ปาติโทษนี่ครับอันนี้คือขาเข้าพี่น้องอันนี้เป็นชั้นสองครับ ชั้นสองนี่เป็นขาเข้าครับ อ๋อนี่ครับด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์เลยครับ มาเป็นทัวร์เลยครับวันนี้ครับ เบื้องหน้าตาแล้วก็ขายสาวจีนเนาะขายสาวญี่ปุ่นครับ โอ้โห อันนี้เป็นประตู 3 ครับ ชั้น 2 ประตู 3 ครับ ป๊าดนี่ครับ แดงเต็มบอร์ดพี่น้องนี่ครับ มาจากฮ่องกงครับ มุมไบ กวางโจว สิงคโปร์ครับ มาจากซิดนีย์ อิสตันบูล เวียนนา ฮานอย ย่างกุ้ง ดานัง ไทเป ฟูกุโอกะ มะนิลา โอซาก้า เซาเปาโลพี่น้อง โอ้โห มาจากซูบอนเนาะ ป๊าดดิพี่น้องเบิ่งนะครับ เต็มนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆนี่ครับพี่น้อง ป๊าดติโทษเลยครับ ยาวฮอดพูนครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นทัวร์เอเจนซี่ครับ เพิ่นก็มารอรับนักท่องเที่ยวเนาะ รวมทั้งบางคนก็มารอรับญาติครับ โอ้โห เอาเดี๋ยวมาแล้วก็ต้องเดินเข้าไปครับ เยอะจริงๆครับ ว้าวครับนี่พี่น้องชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ป๊าดดีครับ เอาหลั่งไหลกันเข้ามาครับ ข้าวของเยอะมากครับ สงสัยจะมาอยู่หลายวันนะครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านข้างก็เป็นรายชื่อเนาะ โอ้โหนี่ครับ เป็นรายชื่อนักท่องเที่ยวครับ ว้าว อันนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นประตู 4 ครับ ชั้น 2 ประตู 4 ครับ เยอะจริงๆรอบนี้ครับ โอ้โห นี่พี่น้องเบิ่งแล้วครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับยาวฮอดพู้นครับ โอ้โห นี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ป๊าดติโทนี่ครับ เอาข้าวของมาเยอะมากเนาะนี่ครับ บางคนก็ กระเป๋า 3-4 เบอร์นะครับ หรือว่า 3-4 ใบนะครับ โอ้โห นี่ครับ ฟังเสียงเว้าแล้วคล้ายชาวจีนเนาะ คล้ายชาวญี่ปุ่นนะครับ กะส่วนหนึ่งก็คิดว่าก็น่าจะมีคนไทยเนาะ แต่ก็ส่วนน้อยนะครับ โอ้โห Welcome to Thailand ครับ ป๊าดพี่น้องเบิ่งนะครับ เต็มนะครับ แต่คนใส่แมสนี่คิดว่าจะเป็นคนไทยครับพี่น้องคนใส่แมสครับ โอ้โห อ๋อนี่ครับ ยืนเต้นนะครับ ปาติโทช่วง high season เนาะพี่น้องเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับ โอ้โห ป๊าดไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเยอะกว่านี้ครับ รอบนี้หน้าตาเป็นชาวเอเซ่เป็นส่วนมากเนาะพี่น้องเป็น ชาว จีนชาวไทเปชาวฮ่องกงพี่น้องชาวไต้หวันนะครับ เบื้องหน้าตาแล้วก็เป็นชาวเอเชียเนาะนี่ครับ โอ้โห ว้าว เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ หน้าตานี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ เบื้องหน้าตาแล้วไม่ใช่คนไทย 100% ครับ เบื้องแล้วก็คล้ายชาวเกาหลีคล้ายชาวญี่ปุ่นเนาะ แต่กลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นคนไทยครับแต่อันนี้เป็นฝรั่งครับ ด้านพื้นก็เป็นชาวต่างชาติครับ ด้านพื้นเป็นชาวฝรั่งครับออกมาแล้วครับ ปาติโท อันนี้ก็ขายคนไทยเนาะอันนี้ครับ ช่วง high season เนาะแล้วเพิ่นก็เตรียมมาลอยกระทงนะครับ มาวันคริสต์มาสมาเขาดาวปี 2024 นะครับ ป๊าดนี่พี่น้อง โอ้โหตอนนี้หมดขนลุกครับ ทั้งตื่นเต้นทั้งขนลุกพี่น้องทั้งดีเจอเนาะ โอ้โหนี่ครับ ป๊าด โอ้โหนี่พี่น้องไปนะครับ กรุ๊ปนั้นมาเต็มๆครับ โอ้โห นี่ครับ ปาติโทนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ขาค่ำไปด้วยชาวต่างชาติครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ วันนี้แตกเรียบร้อยครับ วันนี้แตกเรียบร้อยสุวรรณภูมิแตกครับ นี่ครับ โอ้โห ตอนนี้บดัดลังเลครับจะขึ้นไปชั้น3ไหมเนาะครับ ชั้น3แล้วถ่ายลงมาด้านล่างนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณเจนะครับคุณเจเพิ่นก็บอกให้ขึ้นเนาะเพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์เนาะ เป็นยูทูบเบอร์อยู่ที่ สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนี่ครับ เพิ่นก็ชอบมาถ่ายตอนเที่ยงนะครับ เพิ่นก็บอกให้ ขึ้นไปชั้น3ประตู4ประตู7ด้านพุ้นพี่น้อง นี่ครับ ป๊าดพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่คือเมืองไทยพี่น้องเมืองไทยเมืองแห่งความสุขนะครับ นี่คือความจริงนะครับที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ขอเชิญมาเบิ่งครับพี่น้อง ขอเชิญมาชมนะครับ โอ้โห นี่คือชาวต่างชาติครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ ก็เพิ่นก็เอาเงินมาให้คนไทยเนาะ ต่อคนนี่ครับ ไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทต่อคนนะครับมาเที่ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โหนี่ครับ อันนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ ด้านพื้นกับฝรั่งครับ โอ้โหเยอะจริงๆพี่น้องนี่ครับ ออกมาอีกแล้วครับ แสดงว่า เครื่องลงกับช่วง บ่าย 3บ่าย 4นะพี่น้อง แสดงว่าเครื่องลงมาก็บ่าย 3บ่าย 4เนาะ แสดงว่าก็เป็นไปตามที่คุณเจบอกเนาะ คุณเจบอกว่าเครื่องลงช่วงบ่าย 3บ่าย 4นะครับ หลายอีหลีครับ โอ้โห ตอนนี้บนัดลังเลใจครับจะขึ้นไปไหมเนาะครับชั้น 3ครับ แล้วถ่ายลงมาด้านล่างเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยบนนะครับ
เด็กหมอบอยู่ สุริยามันเจอแล้วแต่รอเด็กหมอบคนเดียว
ป๊าดนี่พี่น้องเอ้า ได้มาแล้วก็ต้องพาพี่น้องขึ้นไปที่ชั้น 3เนาะ โอ้โหนี่ครับ ฝรั่งทั้งนั้นครับ ป๊าดพี่น้องเอ้ย เยอะจริงๆครับ โอ้โหพี่น้องมารอบนี้คนก็เต็มครับ คนเยอะมากครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ เดี๋ยว Hello ต่อไปจะขอพาพี่น้องขึ้นไปที่ชั้น 3นะครับแล้วก็ ถ่ายลงดันเตอร์เนาะ โอ้โหนี่พี่น้องมานะครับ ตอนนี้วันตื่นเต้นครับ ป้าติโทษนี่ครับ วันนี้แตกเรียบร้อยครับ โอ้โห วันนี้แตกเรียบร้อยครับ ป้าติโทษนี่ครับพี่น้อง ป้า โอ้โห Welcome to Thailand ครับ นี่ครับพี่น้อง ป๊าด นี่ครับพี่น้องมันนะครับ ป๊าดตีโทนี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาป่านนี้เนาะนี่ครับ โอ้โห เดินแทบไม่ได้ครับ ด้านทางออกเลยครับ ทางออกหมายเลข4นะครับ ป๊าดพี่น้องไปนะครับ <laughs> โอ้โห Welcome to Thailand นะครับมาแล้วก็ขอให้มีความสุขครับ นี่ครับป๊าดดิโท ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหพี่น้องไปนะครับยาวหอดพูนครับป๊าดดิโทนี่ครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับพี่น้อง โอ้โห ป๊าด วันนี้แตกเรียบร้อยครับสุวรรณภูมิครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โหพี่น้องหอดพูนครับวันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่คือเงินนะครับพี่น้องนี่คือเงินทั้งนั้นครับ โอ้โห โอ้โห ปาติโทนี่ครับ Welcome to Thailand Welcome to High Season in Thailand ครับ นี่พี่น้องตรงนี้เดินแทบไม่ได้ครับ หมายเลข4 คางค่ำไปด้วยชาวต่างชาติครับ เดินแทบไม่ได้ครับโอ้โห ปาติโทปาติโท ความยาวนี่พี่น้องจากแจ่พุ้นฮอดแจ่พีก็น่าจะเกือบ1 กิโลนะครับพี่น้องแต่ตอนนี้เต็มแล้วครับ โอ้โห ความยาวเกือบ1 กิโลครับแต่เต็มนะครับพี่น้อง เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ ป๊าดดิครับพี่น้อง เอาแห่กันเข้ามาครับ หลั่งไหลมาดั่งสายน้ำครับพี่น้อง หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยดั่งสายน้ำครับ โอ้โหนี่ครับ ป๊าด นี่คือภาพความจริงนะพี่น้องภาพความจริงที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยนะครับ โอ้โห จะพาไปที่ชั้น 3 ประตู 3นะพี่น้องเนาะ ไปชมอีกด้านครับ โอ้โห อันนี้เป็นชั้น 3ครับเป็นร้านอาหารครับ โอ้โหนี่พี่น้องมานะครับ อันนี้เป็นทางออกหมายเลข3ครับ ป้าพี่น้องไปนะครับ โอ้โห ป้าติโทครับ โอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องอย่าหอดปูนครับ วันนี้แตกเรียบร้อยครับ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นที่เมืองไทยครับ What happened ครับโอ้โห ป้าพี่น้อง ด้านแจกพุ้นขาข้ามไปด้วยชาวต่างชาติครับ เดินแทบไม่ได้ครับพี่น้อง ป้า วันนี้แตกเรียบร้อยครับ ป้าติโทครับ โอ้โห นี่คือเมืองไทยพี่น้องเมืองไทยเมืองแห่งความสุขครับ โอ้โห ด้านทางออกหมายเลข4หมายเลข5หมายเลข6เต็มครับพี่น้องเดินแทบไม่ได้ครับ ปาติโทปาติโท เงินทั้งนั้นครับ แต่พุ่นขึ้นไปชั้น4ครับเป็นขาออกครับแต่นี่คือชั้น2ครับขาเข้าครับ นี่ครับ หน้าตาแล้วไม่ใช่คนไทยนะครับ ปาด โอ้โห โอ้โหพี่น้องไปนะครับ หลายอีหลีครับ บ้านนี้กาสิพาพี่น้องลงไปที่ชั้น2เนาะ ไปชมภาพบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอ้โหนี่ครับ ปาติโทดีครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เยอะจริงๆครับโอ้โห นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้เดินแทบไม่ได้ครับ อ๋อนี่ครับ ด้านนี้เดินไม่ได้ครับ ยาวหอดปูนครับ เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ
आजा बाहर, आजा बाहर ही मिल जाएगा वो।
โอ้โห นี่ครับ พี่น้อง ตอนนี้เข้าไปไม่ได้ครับ
यार 3 नंबर गेट के बाहर खड़ा है वो, बोल रहा था मैं वेट कर रहा हूँ, अभी तो फोन आया उसका।
ตอนนี้เดินเข้าไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าชาวต่างชาติมาเยอะมากครับ
आजा।
นี่พี่น้องไปนะครับ Welcome to Thailand ครับ Welcome to Thailand ครับเอา บัดนี้กสิพาเข้าไปด้านในเนาะไปที่ประตู4ครับ Excuse me โอ้โห ฟังเสียงพูดนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ ฟังเสียงเบาเป็นชาวต่างชาติ 100% ครับ Excuse me อันนี้ก็เป็นฝรั่งครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เยอะจริงๆครับ เยอะจนบรรยายไม่ถูกนะครับ นี่ครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับ Excuse me โอ้โห นี่พี่น้องเมื่อนะครับ ป๊าด ฟังเสียงพูดไม่ใช่คนไทยนะครับ โอ้โห วันนี้แตกเรียบร้อยครับสุวรรณภูมิครับ ป๊าด นี่ครับพี่น้อง มันเกิดอะไรขึ้นที่เมืองไทยนะพี่น้อง มันเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห ยาวหอดพูนครับ ปาติโทครับ ก็มีคนทุกเชื้อชาติเนาะมาเที่ยวเมืองไทยครับ ทุกเชื้อชาติศาสนาครับ ออกมาอีกแล้วครับ โอ้โห เยอะจริงๆวันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นชาวฝรั่งเนาะนี่ครับ ป๊าดพี่น้องเอ้ยมือนะครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โห ยาวหอดพูนครับพี่น้อง ป๊าดเยอะจริงๆครับ โอ้โห ก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบใดเลยครับ ก็ต้องขอให้ภาพเล่าเรื่องครับพี่น้อง ป๊าด ยาวจริงๆ ขาค่ำไปด้วยชาวต่างชาติครับ โอ้โห วันนี้แตกเรียบร้อยครับพี่น้อง แตกเรียบร้อยครับ ด้านซ้ายด้านขวา ด้านหน้า ด้านหลังก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ เพิ่นกับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ โอ้โห วันนี้มาอย่างล้นหลามครับ มาอย่างเต็มคาราเบลครับ คลิปนี้ผมก็ตั้งใจมาเนาะ ตั้งใจพาพี่น้อง FC มาเบิ่งว่าหม่องนี้จะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายบ่นะครับ แต่มาเห็นแล้วก็คับคั่งไปด้วยชาวต่างชาตินะครับพี่น้อง หลั่งไหลมาดั่งสายน้ำเนาะ เมืองไทยเมืองแห่งความสุขครับ เพื่อมาเพื่อกระซอบนะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ เยอะจริงๆ ครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเด้อครับ คลิปของบ่าวนัทอาจจะไร้สาระนะครับ แต่ก็มาทำด้วยใจนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Welcome to Thailand ครับ Welcome to Thailand ครับ